เพศของลูกคุณกำหนดได้เองด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ วิธีนี้ถูกอ้างอิงจากวิทยาศาสตร์ล้วนๆ ได้ผล 70-80% เลยค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะทำยังไงได้บ้าง สิ่งที่เป็นตัวกำหนดเพศของลูกก็คือโครโมโซมเพศของผู้ชายค่ะ โดยผู้หญิงจะมีโครโมโซมเพศเป็น XX ส่วนผู้ชายจะมีโครโมโซมเพศเป็น XY เลยเป็นผลให้ในน้ำอสุจิของผู้ชายมีตัวอสุจิด้วยกัน2ชนิด คือทั้งที่เป็นโครโมโซม X ที่ทำให้ได้ลูกสาว และโครโมโซม Y ที่ทำให้ได้ลูกชายนั่นเองค่ะ เมื่อมีการปฏิสนธิเกิดขึ้น อสุจิตัวไหนเจาะได้ก่อน ก็จะส่งผลให้ลูกที่เกิดมาเป็นเพศนั้น โดยมีอัตรา 50-50 ค่ะ เด็กหญิง อสุจิ X จะตัวใหญ่ เคลื่อนไหวช้า มีความอดทน ทนต่อสภาพความเป็นกรดได้ดี อาจเปรียบได้ว่าเป็นนักว่ายน้ำมาราธอน เด็กชาย อสุจิ Y จะตัวเล็ก เบา ผอมเพรียว เคลื่อนไหวได้รวดเร็ว มีความอดทนน้อย ชอบสภาพความเป็นด่างมากกว่าความเป็นกรด อาจเปรียบได้ว่าเป็นนักว่ายน้ำความเร็วสูง อุณหภูมิที่เด็กหญิงและเด็กชายชอบที่แตกต่างกัน เด็กหญิงอสุจิ X จะอยู่ในอุณหภูมิที่สูงได้มากกว่าอสุจิ Y ถ้าอยากได้ลูกสาวก็ให้อาบน้ำอุ่น หรือแช่น้ำอุ่นก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้อสุจิ X เพิ่มขึ้นค่ะ เด็กชายอสุจิ Y ชอบอุณหภูมิที่เย็นสบาย และอัณฑะจะผลิตอสุจิได้เยอะ เมื่ออยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิเย็น ดังนั้นถ้าอยากได้ลูกชายก็หลีกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่น และอย่าใส่กางเกงในที่รัดจนเกินไปค่ะ ความสุขของผู้หญิงมีผลกับเพศลูกค่ะ ถ้าอยากได้ลูกสาว อย่าให้ผู้หญิงถึงฝั่งฝันก่อน เพราะปกติในช่องคลอดจะมีสภาพความเป็นกรดอ่อนๆ ที่เอื้อให้อสุจิ X ว่ายน้ำได้เร็วกว่า การที่ผู้หญิงถึงฝั่งฝันทีหลัง จะได้ไม่มีเมือกที่เป็นด่างมาเจือจางสภาพกรดนั่นเองค่ะ ถ้าอยากได้ลูกชาย ก็ควรทำให้ผู้หญิงถึงฝั่งฝันก่อน หรือพร้อมๆกัน เพื่อที่ผู้หญิงจะได้หลั่งเมือกที่เป็นด่างเมื่อเจือจางความเป็นกรดในช่องคลอด ที่จะเอื้อให้อสุจิ Y เข้าเส้นชัยได้ก่อน สุขภาพของพ่อ ถ้าพ่อเป็นคนเครียด นอนน้อย ไม่ค่อยออกกำลังกาย สูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์มาก จะทำให้การสร้างอสุจิมีน้อยลง และอสุจิ Y ที่อ่อนแอก็จะตายง่าย ทำให้ตัวที่แข็งแรงกว่าอสุจิ X มีมากกว่า ถ้าพ่อสุขภาพดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รักษาสุขภาพ ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ จำนวนอสุจิก็จะมีมาก สุขภาพดี อยากได้ลูกชายหรือลูกสาวก็ได้หมดเลยค่ะ สำหรับการมีบุตรยากที่เกิดจากฝ่ายชายนั้น มักมีสาเหตุมาจากคุณภาพของเชื้ออสุจิต่ำ ปริมาณของเชื้ออสุจิน้อย หรือหย่อนสมรรถภาพทางเพศค่ะ การแพทย์จีนจึงเน้นการดูแลภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศจากต้นเหตุ และฟื้นฟูโดยองค์รวม เอินเวย์ได้คัดเลือกต้นตำรับยาเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,300 ปี เพื่อเสริมสร้างสารจริงของไต ปรับหยินหยางของไตให้สมบูรณ์ ระบายพลังลมปราณในตับ บำรุงเส้นเอ็น ผลักดันให้เลือดไปหล่อเลี้ยงระบบสืบพันธุ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ปรับการหลั่งน้ำอสุจิให้เป็นปกติ บำรุงม้าม เพื่อเสริมสร้างพลังลมปราณ เลือด และกล้ามเนื้อให้สมดุลแข็งแรง ไม่เพียงแต่ช่วยคลายความกังวลสำหรับผู้ที่มีอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ยังฟื้นฟูและส่งเสริมสุขภาพโดยรวมให้แข็งแรงและสมดุลด้วยค่ะ ใส่ใจดูแล แก้ไขได้ทัน เพื่อสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ส่งเสริมชีวิตคู่ให้หวานชื่นและมั่นคงไปอีกนาน การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399